คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู กูรูแนะนำพระเครื่องสุดขลัง เครื่องรางวัดดัง มีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ ทำดีดีส่งให้เห็นผล ทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจตราตอกตึงติดไว้นา ใครชั่วใครดีไซสืบได้ด้วยกรรม สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์อภิญญาปาฏิหาริย์ของพระเกจิอาจารย์ ซึ่งเราท่านให้ความเคารพนับถือ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าเหนือโลก เหนือโลกจริงๆครับ เหตุก็เพราะว่าอำนาจศีล อำนาจสมาธิ อำนาจปัญญา ญาณสมบัติบารมีต่างๆ ของพระเกจิอาจารย์ พระเถราจารย์ที่ท่านบำเพ็ญ ท่านมุ่งปฏิบัติมานั้นล้วนเป็นการยกจิตยกใจของท่าน ให้อยู่เหนือโลกวิสัย คือเหนือโลก เหนือโลกียญาณ เหนือโลกียชนอย่างเราจะเข้าใจได้นะ เป็นเรื่องของอจินไตย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความเป็นอจินไตยของท่านผู้มีญาณสมบัตินั้นเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้ คำนวณไม่ได้ ยังรู้ไม่ได้สำหรับปุถุชน คนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ วันนี้ผมมีเรื่องสั้นๆของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อพรหมถาวโลแห่งวัดช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์เป็นยอดพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ในยุคกึ่งพุทธกาล ผมนับถือหลวงพ่อพรหมมานาน นับถือตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆ ยังเรียนหนังสือมัธยมอยู่เลยมั้ง ได้อ่านเรื่องราวของหลวงพ่อพรหม อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเขียนโดยคุณสุพจน์โชติกาวนิช ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ คุณสุพจน์โชติกาวนิชเป็นบุคคลท่านแรกๆ เรียกว่าท่านแรกเลยแหละ ที่เขียนเรื่องราวของหลวงพ่อพรหมถาวโล ลงในนิตยสารพระเครื่องนะโม ปัจจุบันนี้หนังสือนะโมไม่ได้ผลิตแล้วนะ เลิกผลิตไปแล้ว คุณสุพจน์เขียนเรื่องหลวงพ่อพรหมในหนังสือนะโม ตั้งแต่นะโมยังเล่มละ 10 บาท 12 บาทนะ นะโมขึ้นราคามาเรื่อย 8 บาทมา 10 บาทมา 12 บาทมา 15 บาท ในยุคนี้โอ้โหคุณข้อเขียนดีๆเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมใต้รอยบาทหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพหลวงพ่อเดิมพุทธสโลเนี่ยมีคอลัมน์ใต้รอยบาทเขียนโดยคุณประเจียดคงศาสตรานี่สุดยอดหรือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเขียนโดย ครูสมศักดิ์พงษ์ภูลลาภหรือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเขียนโดยคุณสุพจน์โชติกวณิชในยุคนี้นะยังไม่มีคุณสมจิตเทียมจันทร์หรือว่าอาจารย์เท่าสุพรรณเขียนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเลยนะครับเนี่ยจะมีแบบเนี้ยแล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งอีกสำนักหนึ่งก็อาจารย์สุทนศรีหิรันนี่เขียนเรื่องหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็อาจารย์แฉ่ง บางกระเบาเขียนเรื่องราวปกิณกะต่างๆโอ้โหสนุก ผมเนี่ยจำได้ว่าเรียนหนังสือนะยังเรียนหนังสืออยู่แต่ สนใจไอ้เรื่องเรียนน้อยกว่าอ่านหนังสือพระอีกอ่านหนังสือพระอ่านเยอะอ่านแยะอ่านแล้วก็จำ ตอนนั้นความจำมันดีอ่านแล้วจำได้เลยพอจำได้ก็ คือมันอยู่ในหัวตลอดเลยต่อมาเมื่อมาเรียนหนังสือโตขึ้นหน่อยก็เอาเรื่องที่จำไว้เนี่ยมานั่งเขียนมานั่งรีไลท์มานั่งทำเป็นสำนวนของตัวเองแล้วก็เพื่อสะดวกในการเผยแพร่กิตติคุณของพระเกจิอาจารย์ต่างๆคุณสุพจน์โชติกวณิชที่ผมพูดถึงท่านเขียนเรื่องหลวงพ่อพรหม ถาวโรวัดช่องแคแปลกมากในสมัยนั้นผมยังเป็นเด็ก เรียกว่าเด็กอ่ะเป็นวัยรุ่นก็ได้เป็นวัยรุ่นเพราะว่าเรียนมัธยมคาบเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหาลัยยังไม่ได้เรียนด้วยซ้ำเรียนมัธยม คุณเชื่อไหมผมเนี่ยมองคุณสุพจน์ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะมองคุณสุพจน์โอ้โหแกเป็นนักเขียนชั้นยอดเลยเขียนเรื่องพระเกจิระดับหลวงพ่อพรหมอ่ะตอนนั้นหลวงพ่อพรหมนี่ดังในส่วนกลางแล้วนะครับคือเริ่มดังในส่วนกลางแล้วมีพระเครื่อง บรรดาศูนย์พระเครื่องสมัยนู้นนะเอารูปหล่อมาขายมาให้เช่ากัน จำได้เลยว่ารูปหล่อก้นระฆังราคา 1,400 หรือ 1,600 แล้วก็รูปหล่อที่เป็นเนื้อระฆังราคา 2,500 ผมจำได้จนทุกวันเนี้ยปัจจุบันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วหลักหมื่นหลักแสนหลักหลายแสนไปนานแล้วนะครับคุณสุพจน์โลกกลมมากคือ ในที่สุดผมก็ได้รู้จักนักเขียนในดวงใจของผมคือคุณสุพจน์โชติกวณิชเนี่ยท่านเป็นคุณพ่อของเพื่อนลูกชายผมโอ้โหมันโลกกลมมากอะแล้วรู้จักท่านท่านไม่อยู่ซะแล้วคือได้ไปงานสวดพระอภิธรรมศพท่าน เสียชีวิตแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพที่วัดธาตุทองผมก็ไปในฐานะพ่อของเพื่อนนะพ่อของเพื่อนลูกเสียก็ไปเพราะตอนนั้นลูกๆเราสนิทกันมากนะไปอ้าวไปอ่านชื่อสุพจน์โชติกะวณิชตายแล้วนี่นักเขียนในดวงใจเราเลยโอ้โหเลยได้คุยกับภรรยาท่านนะได้เท้าความกันโอ้โห นะโลกกลมจริงๆนะผมยังได้บอกภรรยาท่านว่าโหผมติดตามข้อเขียนคุณสุพจน์มานานแล้วนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่บันทึกให้ท่านทราบเนี่ยนะครับที่อ่านให้ท่านทราบเนี่ยเป็นปี 2565 ลูกชายคุณสุพจน์ เก่งเด็กคนนี้ เรียนทันตแพทย์ผมบอกเท่านี้แหละนะเรียนทันตแพทย์เก่งแล้วไม่อย่างนั้นนะโหหล่อด้วยเด็กคนนี้หล่อเป็นดาวมหาวิทยาลัยเป็นเดือนสิเป็นเดือนมหาวิทยาลัยเลยเรียนทันตแพทย์ทั้งเก่งทั้งหล่อทั้งมีความสามารถมากนี่เสียดายว่าคุณพ่อท่านอายุสั้นไปหน่อยยังไม่ได้ทันเห็นความสำเร็จของลูกชายอ้าว มาว่าเรื่องหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก่อนกันต่อนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังเป็นเรื่องราวอภิญญาปาฏิหาริย์สั้นๆ ผมได้เขียนคือรวบรวมขึ้นมาเป็นสำนวนของผมเองเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทอดข้อหนึ่งขอน้อมถวายคลิปนี้เป็นอาจาริยบูชาถวายหลวงพ่อพรหมถาวโรวัดช่องแคข้อ2ผมขอมอบความดีอันพึงเกิดพึงมีจากการประกาศกิตติคุณหลวงพ่อพรหมให้กับคุณสุพจน์โชติกะวณิชครับเป็นการบูชาค่าน้ำหมึกของท่านเรื่องหลวงพ่อพรหมแยกเมฆเรื่องนี้ผมอ่านครั้งแรกจำได้ตั้งแต่บัดนั้นเลยแล้วจำมาจนถึงทุกวันนี้ นะเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังเดี๋ยวเล่านอกเรื่องให้ท่านฟังอีก ในตอนท้ายว่าเรื่องนี้ได้ให้อะไรกับผมบ้างอ้าวท่านมาฟังเรื่องหลวงพ่อพรหมแยกเมฆก่อนนะครับ ครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านแถวตาคลีมากราบท่านที่วัดก็สนทนากันอย่างออกรสออกชาติ ในว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์รุ่นเก่าๆของท่านไปทำมาหากินแถวแถวตาคลีนะเมื่อมากราบสนทนากับหลวงพ่อแหมคุยกันสนุกสิครับเมื่อถึงคราวจะลากลับเพราะว่าได้เวลาอันสมควรแล้วอีกทั้งฟ้ามืดเมฆฝนลอยต่ำมามากแล้วคะเนดูนะชาวบ้านเขาคะเนดูเมฆฝนนี่เขารู้เลยว่า ฝนคงจะตกหนักในไม่ช้าฟ้าดำเขียวอื้อเลยว่ากันอย่างนั้นก็เลยจะรีบลาหลวงพ่อท่านกลับ ลาเสร็จก็คุยกันต่ออีกหน่อยคราวนี้เพลินไปนิด ฝนทำท่าว่าจะตกจริงๆแล้วจึงบอกหลวงพ่อว่าโอ้หลวงพ่อครับ ขออยู่ต่ออีกสักประเดี๋ยวหนึ่งเพื่อรอให้ฝนหยุดตกเสียก่อนค่อยกลับไปนะครับเพราะว่าช่องแคกับตาคีในสมัยก่อนนั้นนะครับไกลกันอยู่มากพอสมควรเลยแล้วก็บ้านผู้คนก็ไม่ค่อยจะมีอีกทั้งพาหนะที่ขับมาเนี่ยก็เป็นรถเครื่องเสียด้วยถ้าฝนตกหนักระหว่างทางก็จะหาที่หลบฟ้าหลบฝนลำบาก นี่จะขออยู่ต่อฝนมาแล้วยังไงก็ไม่ทันฝนแล้วหลวงพ่อถ้าออกไปยังไม่ทันพ้นวัดสักเท่าไหร่เนี่ยรับรองตกมาหาใหญ่ขอหลบฝนก่อนนะแต่หลวงพ่อพรหมท่านกลับตอบว่า ลาแล้วก็ต้องกลับเลยนี่ พระอริยเจ้าท่านมีลีลาเป็นไงครับท่านบอกลาแล้วก็ต้องกลับเลย เมื่อเจออย่างนี้เข้าใครก็ต้องจำใจจำยอมกลับก็กลับนี่ลูกศิษย์ตาแกก็คว้ารถเครื่องสตาร์ทรถรีบขี่ไปทันทีหวังให้ขี่ไปได้ไกลที่สุดก่อนฝนจะตกไอจะทันฝนเนี่ยไม่ทันหรอกครับแต่ขี่ให้ไกลหน่อยก่อนฝนจะตกนะทีนี้ฝ่ายหลวงพ่อพรหมเมื่อโยมเขาลากลับไปแล้วท่านก็ลุกแล้วก็เดินออกมาจากกุฏิมายืนกลางลานวัดท่านแหงนหน้ามองฟ้าสักครู่หนึ่ง แล้วท่านก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นไปบนฟ้าทำกริยาแยกอากาศออกจากกันถึง3ครั้ง อ้าวนึกภาพตามนะครับหลวงพ่อพรหมท่านผอมๆหน่อย ท่านเดินมากลางวัดเนี่ยมองฟ้าแล้วก็ยกมือขึ้นเหมือนกับแยกอากาศนะมือซ้ายมือขวายกวาดออกไปแยกออกไป3ครั้งเสร็จพิธีนี่คือการทำพิธีสำคัญของท่านแล้วนะครับเสร็จพิธีท่านก็ขึ้นไปบนกุฏิ ศิษย์ที่รับใช้หลวงพ่อแหมอดรนทนไม่ได้นะสิ ก็เรียบเรียบเคียงเคียงเรียนถามหลวงพ่อท่านว่าเมื่อกี้เนี่ยหลวงพ่อทำอะไรครับ ท่านตอบว่า กูขอให้เทวดาข้างละ50องค์แยกเมฆฝนให้ไปตกที่อื่น นี่ กูขอให้เทวดาข้างละ50องค์แยกเมฆฝนให้ไปตกที่อื่น โหคุณผู้ฟัง เป็นไงสุดยอดไหมสำหรับชาวตาคลีที่ขี่รถเครื่องแข่งกับเมฆฝนนี่แกก็มาเล่าให้ฟังภายหลังว่าเมื่อขี่รถออกมาจากวัดช่องแคได้สักหน่อยก็ปรากฏว่ามีลมแรงเมฆพัดเมฆฝนลอยไปตกที่อื่นอย่างรวดเร็ว ครั้นเหลียวมาดูบริเวณเขาช่องแคก็เห็นวัดช่องแคและเขาช่องแคทั้งเขานะครับคล้ายมีครอบแก้วใบใหญ่ครอบไว้ ไม่ต้องละอองฝนละอองลมเลยแล้วที่สำคัญตลอดทางที่แกขี่รถกลับมาจนถึงตาคลีเนี่ย แกไม่เปียกฝนเลย แต่ที่นครสวรรค์โดยทั่วไปฝนตกลงมาอย่างหนัก ท่านผู้ฟังที่รักครับพระทรงอภิญญาฤทธิ์อย่างหลวงพ่อพรหมนี่ท่านเรียกวานขานใช้เทวดาได้นะครับ แถมยังวานเทวดาถึง100 องค์ในเวลาเดียวกันด้วย นะให้มาแยกเมฆข้างละ50องค์นี่ก็100องค์ซึ่งแม้ไม่มีตาทิพย์ก็ต้องแน่ใจว่าเทวดาเหล่านั้นท่านเต็มใจทำตามที่หลวงพ่อพรหมวานอย่างที่สุด แล้วคนเดินดินกินข้าวแกงอย่างคุณอย่างผมเนี่ยกลับไปใช้พระอย่างหลวงพ่อพรหมให้ช่วยนั่นช่วยนี่ให้เราสนองกิเลสตัณหาเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมันน่าขนลุกนะครับ นี่เป็นยังไงครับเรื่องราวของหลวงพ่อพรหมขอให้เทวดาแยกเมฆออกไปเทวดาข้างละ50องค์ ในเรื่องราวเนี่ยผมเล่านอกเรื่องนิดนึงนะครับในเรื่องราวการ ไม่ให้ฝนตกแยกเมฆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมีประสบการณ์เยอะนะ หลังจากเรื่องหลวงพ่อพรหมเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ผมมีประสบการณ์กับรูปหล่อของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นรูปหล่อปี2499ก้นตอกหลวงพ่อจงอรหังนี่แหละครับสมัยนั้นเช่าเฮียเสิร์ชนะ ตอนนั้นเป็นเด็กเลยเด็กนักเรียนเช่าเฮียเสิร์ช350รูปหล่อเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองดอกบวบไม่ได้เรียกเนื้อทองเหลืองด้วยนะครับเนื้อทองดอกบวบ เนี่ย สามารถที่จะตัดลุ้งขาดอันนี้อันแรกนะผมมีประสบการณ์ด้วยตาตัวเองด้วยตัวเองเลยอาจารย์ทนายชาติ ราชครูนี่ยังอยู่นะผมยังอยู่ยังเล่าให้ฟังได้เลยมีประสบการณ์จริงๆรูปหล่อก้นตอกอรหังหรือว่าตอกหลวงพ่อจงเนี่ยปี2499เนื้อทองดอกบวบ เนี่ยโอ้โหคุณสมัยก่อนนี่ถูกมากสมัยนี้ก็ไม่ได้แพงนะคุณถ้ามีเงินหาเช่าของแท้ได้เลยมีประสบการณ์จริงๆตัดลุ้งขาดอีกเรื่องนึง ที่จริงก็ไม่ใช่อีกเรื่องนึงหรอกผมมาเจอครูบาอาจารย์ของผมองค์เอกผมไม่บอกว่าท่านเป็นพระวัดไหนนะเป็นครูบาอาจารย์องค์เอกของผมอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ทำให้ผมเห็นว่าการทำให้ฝนตกทำให้ฝนหยุดทำให้ตกเป็นละอองหรือทำให้ตกแล้วก็ไม่ตกบริเวณนี้ได้ท่านทำให้เห็นถึง 2-3 ครั้ง นี่รู้เองเห็นเองครับแต่ไม่บอกว่าองค์ไหนนะแสดงให้เห็นว่าความเชื่อผมนะต้องบอกถึงความเชื่อผมก่อน เทพเทวดามีจริงบนฟ้าเนี่ยฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่ฟ้าผ่าฝนตกตรงไหนเนี่ย ผมมีความเชื่อว่าบางอย่างบางวันบางขณะไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของ เบื้องบนน่ะข้างบนน่ะผมเชื่อของผมอย่างนี้นะแล้วผมนับแต่วันนั้นมานะ ฝนตกผมไม่เคยบ่นไม่เคยว้ายฝนตกอีกแล้วว่าอย่าตกเลยอะไรเงี้ยแม่งตกทำไมวะ ผมไม่มีพูดแบบนี้เลยเพราะการพูดของเราเนี่ยผมคิดว่านะสะเทือนคือข้างบนรับรู้อ่ะผมว่าอย่างนี้ดีกว่าข้างบนรับรู้เนี่ยตกทำไมวะโหแม่งไม่ผ้าไม่แห้งเลยโห ล้างรถแม่งตกผมไม่เคยใช้คำพูดไม่สุภาพแบบนี้เลยเอาจะตกก็ตกจะไม่ตกก็ไม่ตกแต่ว่าถ้าผมมีเหตุจำเป็นจะขอว่า ขออย่าตกเลยนะครับเดี๋ยวขอตรงนู้นนี้อย่าให้ทันหน่อยนะไปให้ทันอย่าตกก่อนก็ผมก็จะขอแบบนี้ขอเป็นคำพูดเนี่ยแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจะบอกเป็นงั้น 100% ก็เกินไปเอามักจะเป็นอย่างนั้นเลยขอว่าอย่าเพิ่งตกนะครับเดี๋ยวขอทำนี่ก่อนค่อยตกนะอะไรเงี้ย คือหนึ่งไม่พูดเขาเรียกอะไรไม่พูดจาไม่ดีอ่ะไม่ด่าไม่แช่งเทวดาอะไรอย่างนั้นน่ะฝนตกคนก็แช่งฝนแล้งคนก็ด่าอะไรเงี้ยผมไม่มีเลยนับแต่วันนั้นนะตกก็ตกไม่ตกก็ไม่ตกไม่เป็นไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็มีคาถากันฟ้าผ่ากันฟ้าร้องกันฝนตกกันภัยธรรมชาติว่ากันอย่างนั้นเนี่ยคาถานี้ก็ผมก็นับถือแล้วก็ ท่องมาตลอดเลยเดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องคาถาให้ท่านฟังตอนนี้ก็โอ้โหเวลา15นาทีแล้วจบดีกว่าครับก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติสวัสดีครับ